สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีลัดแจ้งจ้ะพี่น้อง
เช้ายามเช้า โอ้ย แหกหมานด้วยปลากดสองตัว
พากันมายกยออีกแล้วพุ้นนะ ยกได้สองสามบาดเลย สาวติ๊กยังบ่ได้เปิดคลิปเลย บ่าวเคนได้ปลากดบัดนี้ ถือโอกาสเปิดคลิปเลย อุ้ย ปลากด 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 คลิปก่อนหน้าของเฮาหมานบักคักเลย ย่ามพี่น้อง อยากมาอีก ตอนนี้ตี 5 แล้วจ้ะ จะสว่างแล้ว
โอ้ย แม่นี่
โอ้ย ปลากด ปลากด ปลากดนะ โอ้ มาเป็นคู่เลย เมื่อคืนก็ได้คู่นึงเนาะ ใกล้สิแจ้งแล้วเด้อนี่เด้อ หมาน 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 ได้ปลากดเป็นคู่เลย น้ำมันลดลงหลายเติบแล้วจ้ะ โอ้ ขาดเบิดแล้วมุมนี้ น้ำเซาะขาดเบิดแล้ว โอ้ ได้ช็อตเด็ดอีกแล้ว
กระสูบมา กระสูบมา
กระสูบมาบัดนี้ กระสูบบ่
กระสูบกับปลากระแยง
แต่ว่าปลาต้องมาเล่นลัดเช้าจ้ะ ก็เลยชวนกันมาอีก ปลากำลังขึ้นช่วงนี้ค่ะ ต้องเฝ้า หมาน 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 เอาสวิงตักเอา นี่ แจ้งแล้วพี่น้องบัดนี้
ปลากดอีกแล้ว สาวติ๊ก ปลากดอีกแล้ว
นี่ บ่าวเคนว่าได้ปลากดอีกแล้ว
ปลากดกับปลากระแยง
แจ้งแล้ว แจ้งแล้วบัดนี้
เต็ม แล้วก็มาที่ออกมาเที่ยวมีแบบปลากด
นั่นแหละ นั่นแหละ
เมื่อคืนหัว
คนก็กำลังไหลมา คน รถมอไซค์ไหลมาพี่น้อง มันกำลัง บ่รู้เพิ่นมาหว่านแหบ่ แต่เมื่อคืนเพิ่นมาใช้ส้อมหรือฉมวกแทงเอาเนาะ
แทงปลากด
แทงเอาปลากดเมื่อคืนนี่ค่ะ แต่ว่าที่เฮายกยอเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเส้นนี่ได้คู่นึง มันบ่แม่นเส้นปลากดแล่นปานใด จักลัดแจ้งนี่ค่ะเนาะ เมื่อคืนมีแต่พวกปลาขาว ปลาอีไทย ปลากระแยง
ปลาอย่างตัวยาวๆ ครับ
ปลารด ปลาเสื่อม ตัวบักใหญ่ ตัวที่สามปลากด เด็กแจ้งแล้วจ้ะ พากันมาลัดแจ้งเด็ก มาลุ้นกันลัดแจ้งเลย ลมเย็นวอยๆ เนาะ นัดกับสาวต๊อกว่าลัดแจ้งมาอีกเด้อ คือบ่เห็นสาวต๊อกก็ได้ ปลาบ้อนบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่นี่ ต้องโทรตามอีกบ่นี่ โอ้ย กล้องก็บ่โฟกัสอีกแล้ว มันยังบ่แจ้งปานใด โอ้ย โฟกัสแน่ กล้องจ้า ฮึบ
ปลารด
ปลารด ปลารด ปลารด ปลารดก็มาบัดนี้ <laughs> โทรตามสาวต๊อกแล้วว่ากำลังสิมา ตกแล้ว ตกแล้ว เดี๋ยวสาวติ๊กเก็บเอง ปลารด ปลารด เอา
มาอีกแล้ว
ไปถือไว้สาวติ๊กหันเอง เป็นหยัง
ใส่ถุงมือมันจับง่ายได้ปลารด
แม่น ใส่ถุงมือ
มันก็มาแป๊บเดียว
นี่พี่น้อง มาแป๊บเดียวดินี่
เนาะ
ดี
มาซอยแต่ปลากดนี่เด้อ สามตัว
สามตัวเลยเด้ พุ้น ปลามันบ้อนพุ้น ปลาบ้อนหรือปลาขึ้นหายใจ พุ้น บ่เห็นเป็นเนาเป็นเนามา
โอ้ย พุ้น
โอ้ย ปลาบ้อนขนาด
ขึ้นแล้ว
เลาะแคมเลยปลาเนาะ
ปลาขึ้นแล้ว แต่บ่รู้ว่าน้ำมันบ่แห้งแล้วอะ มันจะมีปลาเล่นแน่ ต้องลุ้นนำกันเนาะ
นี่ นี่ดิ เฮาได้อยู่นี่ดิ โอเค ย่านปลามันบ้อนก็จริง มันเลาะอยู่แคมพุ้น ย่านมันบ่มาหาสะดุ้งเฮาพุ้นนะ
แต่ก่อนไม่ได้ยินเสียงน้ำออกมานะปลา
เนาะ น้ำกะยังไหลอยู่นะ
เป็นอย่างนักมองเฮาก็มีอีกเยอะ
ยังไม่ได้ไปใกล้มองเลย ใส่ไว้แต่
เมื่อคืน
เมื่อคืนนี้ ไปกู้แล้วบัดนี้ ปลาหยัง
ปลาขาว
เด้
ขาวกับปลากระแยงอยู่ หลายบ่ครับ
ปลากระแยงนี่หลายอีหลี สาวติ๊กลองชั่งเบิ่ง เมื่อคืนยังบ่ขาด 10 โล
บ่ขาด เมื่อคืนก็บักหลาย
กะเบิ่งยังบ่ได้ชั่งดอก เดี๋ยวค่อยชั่งบัดเมือ เต็มตู้อยู่ตอนนี้หา ยังบ่มีเวลาได้คั่วปลาอยู่นี่ ผู้ใดว่างมาคั่วปลาซอยแหน่เด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนำเลยมาคั่วปลานำแหน่เด้อ โอ้ย บ่เห็นเบิ่งปลาเนาะ
ปลาเล่น
นี่นะ นี่นะ มันลอยหัวมาแบบนี้เลย
เต้น
โอ้ย สาม
สาม
เด้
โอ้ โดด
ทันบ่
ทันเลย
ดี ตัวโดดกระโดดไป ตัวยังกะยัง
มันเริ่มมาแล้ว
มันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว
มันตื่นแล้ว
มันตื่นแล้วบ่
ตื่นแล้ว
แจ้งเลยได้เนาะ
ปลาขะแยงนี่หมดคืนนี่ดี
เออ หลายอีหลีปลาขะแยงนี่ ปลดยากด้วยเด้อ <laughs> แต่เพิ่นได้ปักสะดุ้งแล้วฮะ หักเงี้ยงพุ้นแล้ว ดี
ปลาน้อยเริ่มมา
ปลาหยังก็เอา อุ้ย ปลาเล่นขนาดนี้ ยุบยับยุบยับยุบยับเลย แนมไปในน้ำแบบนี้ โอ้ ปลากาก็มาแล้ว เอ้า ตกตัวหนึ่ง
อยู่ข้างนอก ปลากาก็แม่บักใหญ่
ปลากา
แจ้งแล้วก็เป็นปลากา
ปลาหยังก็ยากว่าแต่มันเป็นปลา
แมวน้อยหลายโตดอกบาดนี้
แมวน้อยเริ่มมืนตาเลย ฮ้องแงวแงว
มาดูกระดูกหมานี่
จ้ะ บ่าวเคนยกอีกจักเทื่อสองเทื่อแล้วไปกู้มองจ้ะ แล้วหมู่สิลักยามของเฮาเบิด เออ หันดิ
มาก็ได้
หมู่ว่าของไผเนาะ บ่มายามจักเทื่อ หมู่เอาเบิดเด้ในมอง หรือว่ามองเปิดเบิดแล้วก็บ่จัก
เอามองไป
ปลาหยังสต๊อก โอ้ รอดปุ๊ด คัดไส้ คัดไส้ เดินอีกจักบาทก่อน ไปยามมองบัดนี้ ไปยามมา ไปกู้มาพี้เลยเด้อ มีหน่อยมีหลายก็เดี๋ยวมาปนให้พี่น้องเบิ่งอยู่พี้ ถ้าบ่มีแสดงว่าหมู่เอาเบิดแล้ว แจ้งโคโลแล้วบัดนี้ ถ้าแดดออกหันปลาแห้งแล้น ฮึบฮึบ ไม่หยังดังตึกตึกเลย
ตึกตึกเลย มันบ่เข้า
ไปกู้มองบัดนี้ เดี๋ยวสาวติ๊กยกถ่า ระหว่างนี้ก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้ว ได้หลายเติบแล้วเด้อ สิพากันเมือแล้วจ้ะ ปลาบ่เล่นน้ำแล้วเนาะ
ปลาบ่เล่นแล้ว น้ำมันบ่แห้งแล้ว
ยกไวๆ ก็บ่ได้แล้ว เมื่อยแล้วจ้ะ
ได้แต่ช่วงใกล้สว่าง
สลัวเสลียฮะเนาะ
ใช่ ตี 4 ตี 5 ตี 5
ตี 5 ดิ ได้หลายอยู่เด้อ สาวติ๊กกะ
หลายอยู่
บ่ได้มาอีหลีเลย
หลายอยู่
อุตส่าห์โทรตาม
ได้ปลากด
นี่ปลากด
ปลากดบ่คิดตายหมดแล้วบัดนี้
ตายแล้ว
เรียบร้อยตัวนี้
สามตัวปลากด
ตายหมดแล้ว
เดี๋ยวปลากระเหยาะปลากระแยง มองเด้เป็นแนวใด
โอ้ มองเพิ่นมาลามายามให้แล้ว
บ่าวเคนว่าเอ็ดมองขาดเบิด ยามปลากันก็ได้ ก็สิดึงทึกเอาทึกเอา
จ้ะ เพราะว่าเมื่อคืนเราก็บ่ได้ยามเนาะ
แม่น เมือเลย
มันก็ต้องหลาย เออ บ่มี
บ่มีเนาะ มีแสดงว่า
ปลาสามสี่ตัวหากระติดใหม่ๆ นี่
เออ
ไม่งั้นมันก็ต้องตายเลย
นี่ดิ มุนอุ้ยปุ้ยค่อยเมือ
เมือสางแล้ว
ปลดอยู่เฮือนจ้ะนี่ดิ
เมือสางเมือเต็ง
ไป บวกกับพาพี่น้องเมือขัวปลานำเหลือมื้อนี้เนาะ
นี่ไปเลยเลย
ยังเต็มตู้อยู่เลย
ไปกลับบ้านกันครับ
แดดมื้อนี้ไปตาสิได้ตากปลาเนาะ
โอ้ย อย่าว่าถึงว่าเดี๋ยวฝนมา
ว่าใดบ่าวเคนบัดนี้ งานเข้าเลยนี่
งานเข้า
ชุดมื้อเช้าเนี่ยไปให้ลุงเลยเนาะ ชุดเมื่อกี้นี่ นี่ ในตะกร้าเขียวค่ะ
ปลากดบ่าวเคนก็แบ่งไปปล่อยบ้างแล้ว กับเอาไปให้ลุง
ปล่อยประมาณเท่าใด
โอ้ หลายอยู่ได้ บัก 2 โลผมบอก
แต่เอาไปปล่อยค่ะ
แม่น จะมีปลาขาวใหญ่ ปลากด ปลากระแยง ปลาเสื่อม เดี๋ยวเอาไปปล่อยประมาณนี้
ชั่งเบิ่งดูหาเหลือประมาณจักโลคร่าวๆ
โอ้ อันนี้
ปลารด ปลารดอ้อยต้อย
เฉพาะปลารดได้เท่าใด 2 โล
ปลารด 2 โลพี่น้อง
ปลารดอย่างเดียวได้
ปลารดอย่างเดียว
2 โล
ทำถุงไว้แต่เมื่อคืนนี่ถูก
อันนี้ปลากระแยง
กับปลาเสื่อม
ปลาเสื่อม 2 โล 2 โล 4
เป็นเท่าใดแหละ 4 โล 4 โลกว่านะ 4 โล 4
ปลาขาวใหญ่ ขาวอีไทยใช่ไหม
เท่าใด
3 โล
3 โล 4 5 6 7
3 โล
อันนี้แยกไว้ อันที่เป็นของ
ปลาขาวน้อย
ของแมว 7 โลเลยได้เมื่อกี้นี่เนาะ
แม่น
เท่าใดแล้วนี่ 8 2 โล 8 9 ไปใส่กัน 10 ยังบ่เบิด อันนี้ดิ โลครึ่ง
โลครึ่ง
11 11 ครึ่ง
นี่แหละมันอยู่ประมาณ
บ่าวเคนคือบ่เทใส่ตัวถุงเมื่อกี้นี่นะ โลครึ่งนี่ เออ ตัดออกก่อน โลครึ่งนี่ เท่าใดแล้วพี่น้อง 10 เท่าใดแล้ว
11 โลกับตัวนี้ โลครึ่งเป็น 11
อันนี้เท่าใดอันนี้
10
เกือบ 4 โล
เป็น 14 ได้
เออ เป็น 14 เออ ผิดกะยะ
นี่จะประมาณโล 15 นี่ดิ
15 ไปให้ลุงโล 16 ปล่อยอีก 2 โล 17 18 ป๊าด
ลึก
ปลาเกือบ 20 โลบัดนี้ 18 17 18 โลอะ เผื่อตัดปลายตัดหยังตีว่า 18 ก็ได้อะ
ทำตาเหลือก
โอ้ย
ตาเหลือก
หมานอีหลีจ้ะเมื่อคืนนี่
ตาเหลือก
หมานแบบแต่หัวค่ำเนาะ
หมานแต่หัวค่ำ
หมานแต่หัวค่ำเลย ยกเอา ยกเอา โอ้ย บ่าวเคนเขาบ่ติดมือ อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้ มันขนาดเลย บาทสองบาทสามแบบ ห่วย บ่เมื่อยเลยแหละ เมื่อยก็ว่าบ่เมื่อยแหละ มันมัน มันม่วน
นี่ครับ ก็สิเลือกตัดหัว เอาขี้ออก เอาขี้ออกไว้
อันนี้
ไว้ให้แมว ให้หมา
พวกปลาน้อยจ้ะ คั่วบ่ไหวดอก ต้องแบ่งไว้ให้น้องหมาน้องแมว แต่ว่ามื้อนี้แดดดี นี่ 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 มีแดดนี่
ตากแดดไว้ให้เด็กๆ เขาพร้อม
แม่น เอา บาดนี้บ่าวเคนสาวติ๊กก็สิซอยกันคั่วปลา โอ้ เกือบ 20 โล คือเว้าหั่นแหละ 10 กว่าโล งานเข้าเลย งานใหญ่เลย
งานใหญ่
หมานอยู่ เมื่อเช้านี่ก็ไปแป๊บเดียวนึงเนาะ
แม่น
กะว่ายกบ่ได้ เฮาก็พากันมา เพราะว่าปลารอเฮาอยู่ในตู้ คือเว้านี่แหละ คุณนะ
บ่ไหว
ปลากด ปลาลด ปลาขาวใหญ่ แม่ไข่ล้วน
ๆ ฝนมาอีกพุ้นแหละ เพราะว่าฝนมาแฮงๆ น้ำออกอีก แล้วเฮาไปยกอีก น่าสิมาอีกอยู่
แม่นจ้ะ
แม่น เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ พบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ผู้ใดไปซอยยกแล้วมาคั่วปลาซอยหน่อยเด้อ
ปลาลดตากแดด
ปลาลดคั่วง่ายแต่ว่า ตัดหัว ตัดหัวเด้อ มัก
ปลาลด ปลากระแยง ปลาเสื่อมอีกง่าย
แม่น
นี่ง่ายปลา นี่แหละ รวมแล้วก็ปลาลดนี่อีกอะ